ตรงไปนครสวรรค์เราออกขวานะครับ ไปกรุงเทพนะครับ อันนี้ออกทางเลี่ยงเมือง นครสวรรค์ครับ ขึ้นสะพานเลย โอ้โอ้ยตูดแบบ ทางเลี่ยงเมืองครับ วันนี้เราก็มาดูบรรยากาศทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์กันนะครับ ว่า เส้นทางจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับ ทางยกระดับตรงนี้ก็เริ่มจะชำรุดแล้วครับ เพราะว่า เป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว เป็นคลื่น ขับมอเตอร์ไซค์ก็ระมัดระวังครับผม เป็นเส้นทางรถบรรทุกด้วยนะครับ รถค่อนข้างเยอะครับ ระวัง ท่องเที่ยว จะเข้าสู่พหลโยธินแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ครับ เข้าสู่พหลโยธินครับ สิ้นสุดกันไปสำหรับ ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นด้าน ล่างคลิปได้เลยครับ